ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ เฮ้ยทำไมเข้าใกล้มันไม่ได้เลยวะ โอ้โอ้ โอ้ my god ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่แล้วครับ เหล็กกันเลยทีเดียว มันไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้ครับ อืม เหล็กกันเลยทีเดียว วิธีสร้างก็คือ อุ้ย จะทำให้ดูครับ อ้าวลืมแนะนำตัวสวัสดีครับวันนี้ผมนะเกมนี้จะมา สร้างเอ็กซ์เยอะอืม ระเบิดใหญ่ประมาณนี้ อืม ลองบล็อกเดียวดิ มันจะลงหรือเปล่า ลงให้ได้ เออลง กดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะขอตัดคลิปไปแล้วกัน จุดระเบิดกันเลย บินสูงครับ บินสูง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 ให้ได้เยอะๆสูงเยอะยิ่งดีครับ อืม อันนี้ยังเล็กกว่านั้นนะครับ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ อุ้ยเรากดตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ นี่ มันน่าจะเป็นอะไรที่แรงมากเลยครับ แรงสุดๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับ รางรถไฟ TNT